สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะ นี่นะครับ เอา สวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกับห้อยก้อยเก่าค่ะ กับวันกับเสาร์เดือน
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับห้อยก้อยเก่านะครับพี่น้อง เอา สวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกับห้อยก้อยเก่าค่ะ กับเสาร์วันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ
มื้อนี้มาเปิดแบ่งจากรายการครับห้อยก้อยมื้อนี้
มีสองรายการค่ะมื้อนี้
รายการแรกเป็นไงห้อยก้อย
รายการแรกนี่พญาเขาเลยค่ะ
เป็นควายพญาเขานะครับเนาะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียห้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ ตัวผู้ค่ะ
เป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ ป๊าด เพิ่นเป็นลูกพ่อใดห้อยก้อยนี่
ลูกพ่อฟ้าประทานค่ะ
เป็นลูกพ่อฟ้าประทานของเสี่ยบินบรบือตัวนี้ห้อยก้อย
แม่นค่ะ
ป๊าดครับนี่ครับ เป็นลูกชายเจ้าฟ้าประทานนะครับพี่น้อง เป็นลูกชายเจ้าฟ้าประทานเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นอายุจักเดือนแล้วห้อยก้อยนี่
16 เดือนค่ะ
อายุ 16 เดือน เป็นพญาเขาบ่ติห้อยก้อย แม่นค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขานะครับเนาะ สูงหลายปานใดครับห้อยก้อย
สูง 138 บวกลบค่ะ
สูง 138 บวกลบ อายุ 16 เดือน นี่ครับ ฟ้าประทานนี่ครับ ของเสี่ยบินบรบือเด้อพี่น้อง ผมเคยติดตามด้วยครับ ตัวนี้ฟ้าประทานครับ ใหญ่ดีครับ โครงสร้างครับพี่น้องนี่ครับ ฟ้าประทานนี่ผสมจริงนี่ 30,000 บาทห้อยก้อย
แม่นค่ะ
ถ้าผสมหลอดนี่ก็ 3,000 นะพี่น้อง ทีเดียวครับนี่ครับ โอ้ บ่ธรรมดานี่ครับ ห้อยก้อยได้ของดีมาเปิดแบ่งพี่น้องเนาะห้อยก้อยเนาะ ลูกชายเจ้าฟ้าประทานครับพี่น้องนี่ครับ ของกำนันบินบรบือห้อยก้อย เอา เพิ่นว่าเขาไงบ่นะห้อยก้อย เอามาเพิ่นเบิ่งห้อยก้อย หน้าเขาเพิ่นนี่ครับ
นี่ค่ะ
เอากลมลงยังไงห้อยก้อย
จุดเด่นเลยค่ะ หน้าเขาค่ะ ใหญ่ค่ะ
ใหญ่ดีครับหน้าเขาครับ อายุ 16 เดือนเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ อายุ 16 เดือนค่ะ
เอากลมเขาลงงามๆ มึงห้อยก้อยเขานี่ ป๊าด เพิ่นเกิดจากแม่สูงงามเลยห้อยก้อย เพิ่นเกิดจากแม่สูงงามเลยห้อยก้อยนี่
สูง 149 ค่ะ
ป๊าด เพิ่นสิบ่ 160 170 ห้อยก้อยเต็มถ้วย
ถึงค่ะ ในอนาคตค่ะ
ป๊าด พญาเขาครับ เป็นลูกชายเจ้าฟ้าประทาน อายุ 16 เดือน เอา จูงวนกันห้อยก้อยไปตายางเขาประกวดได้บ่ห้อยก้อยเฮา เพิ่นเป็นฟันน้ำนมบ่ห้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
ป๊าด หญ้างามตัวพี่น้องนี่ครับ จุดเด่นคือหน้าเขาเปิดใหญ่เดียว ป๊าด พญาเขาครับพี่น้อง นี่นะครับ ควายพญาเขาครับพี่น้อง ห้อยก้อยเอามาเปิดแบ่งบัดนี้ เพิ่นก็ขาดมันอย่างน้อยๆ ห้อยก้อยเนาะ
อย่าขาดน้ำเลี้ยงอยู่ค่ะ
เอาไป
มาไปใส่หญ้าใส่ฟางอ่อนๆ นี่ค่ะ
เอาไปอัดอาหารอย่างน้อยครับพี่น้อง ป๊าด นี่ครับ จุดเด่นงามดีครับพี่น้อง ป๊าด ตรงนี้ครับ ยืนงามหน่อยก้อยเนาะ ยืนขาเหยียดตรงดีเนาะ
งามค่ะ ยืน
ป๊าด ลูกไส้ฟ้าประทานมานะครับ บาดนี้พี่น้องเพิ่นจะฟังราคาเราห้อยก้อย เปิดราคาได้ห้อยก้อยบัดนี้
ราคาแบ่งปันแล้วค่ะ 79,000 ค่ะ
79,000 บาท
ค่ะ
แม่งครับ นี่ห้อยก้อยเอาของดีมาเปิดแบ่งพี่น้องแล้วครับ ลูกชายฟ้าประทานครับ เปิดไว้ 79,000 บาทนั่นห้อยก้อย
แม่นค่ะ
พี่น้องเอ้ย บาดนี้ สุดจัดอีกแล้วครับพี่น้อง ลูกชายฟ้าประทานครับ ราคาผสมกับแพงดีพี่น้องตัวนี้ครับ มันก็สิได้ออกมาเป็นตัวได้น้อยก้อย นี่ครับป๊าดจุดเด่นกับตาแต้มแจ่มจำข้อสามอ่องแข้งขากระดูกใหญ่น้อยก้อยตัวนี้เนาะ
แข้งขาดูง่ายค่ะ
เพิ่นสิติดสายเพชรอุดรมาบ่ห้อยก้อย
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมีหูฟอนล่ำนะครับพี่น้องนี่ครับหูโกฟอนล่ำดีนะพี่น้องมึงผมครับ หูเพิ่นนี่โกฟอนล่ำดีครับตัวนี้ติดสายเพชรอุดรมาแล้วครับเมียเพิ่น นี่ครับป๊าดงามเด้อครับพี่น้อง ถ้าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสนจิตสนใจอยาก โทรเข้ามาสอบถามหน่อยก่อนนี่ฝากเบอร์โทรได้ไหม
0963766140 ค่ะ
0963766140นะครับเนาะโทรเข้ามาตลอดได้24ชั่วโมงน้อยก้อย
ID ไลน์กับเบอร์นี่แหละค่ะ
นี่ครับ ลูกไส้ฝ่าประทานครับป๊าดพญาเขาดีครับพี่น้องเขาใหญ่ดีครับพี่น้อง หอยก้อยได้ของดีมาเปิดแบงผู้ใดอยากได้กล้วยไปเขาคอกเขาฟาร์มหอยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
อยากไปพัฒนาอยากไปผสมครับนี่ครับป๊าดของงามๆครับ ใหญ่ดีครับพญาเขาครับพี่น้องมึงพญาเขา ผมมักแต่เขาเลยนะครับเขาใหญ่ครับมึง บานเขาใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับตาแต้มแจ่มจำดีครับ เปิดไว้ที่ 79,000 บาทน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าดงามเลยครับพี่น้องพญาเขาหอยก้อย เอาไปเป็นแม่ที่สองบนต่อครับบัดนี้ เอามานี่แม่ที่สองมาหอยก้อยบัดนี้
ค่ะ
โอ้แม่นี่คืองามหอยก้อยนี่เพิ่นเป็นสถานะเป็นหอยก้อยตัวนี้
อายุ16เดือนค่ะเป็นลูกสาวเพชรลำโขงค่ะ
อายุ16 เดือน เป็นลูกสาวเจ้าเพชรลำโขงกันมาหอยก้อย
แม่นค่ะ
จุดเด่นเป็นหอยก้อยตัวนี้
ตัวนี้แข้งขาไงค่ะ
แข้งขาใหญ่เขาข้อดีน้อยก้อยตัวเนาะ
แข้งขาไงค่ะเขาข้อดีค่ะ
เพิ่นอายุ16เดือนฟังนมมันน้อยก้อยนี่ สายประกวดมั้งครับ
สายประกวดเลยค่ะ
ป๊าดเป็นลูกสาวเจ้าเพชรลำโขงครับพี่น้องนี่ลูกสาวเป็นเพชรลำโขงครับผมจะเบิ่งคอเพิ่นครับ นี่ครับเจ้าเพชรลำโขงครับพี่น้องใบเอกสารครบเนาะนี่น้อยก้อย
ครบค่ะเอกสาร
ป๊าดงามหน่อยก้อยตัวนี้เนาะ
งามค่ะตัวนี้
หลังกับข้อทอกันเลยครับนี่ครับ
สายประกวดเลยค่ะ
สายประกวดงามๆครับตัวนี้แม่งครับเบิ่งครับ เบิ่งทางโค้งหนาเขาครับพี่น้อง นี่ครับ ของที่สวยงามๆครับพี่น้องเอ้า ป๊าดตาแต้มแจ่มจำนะครับเนาะ ป๊าดแข้งขาขึ้นงี้ทำไมก้อยตัวนี้
แข้งขาไงค่ะตัวนี้
ป๊าดแข้งขาแบบนี้เลยครับพี่น้องตัวนี้สุดจัดอีกตัวหนึ่งครับ บาดี้แม่นี่ ผมว่ามันเขาเดินประกวดได้มั้ยก้อยตัวนี้ผู้ที่อยากเอาไปเขาประกวดนะครับเนาะสูงเท่าไรห้อยก้อย
เดินประกวดได้ค่ะ สูง140ค่ะ
สูง140ไม่ครับพี่น้องมึงถ่ายครับพี่น้อง ยืนเหนืองามนะครับพี่น้องตัวนี้ ยืนงามครับ ของสวยงามเลยพี่น้อง โอ้นี่เนาะครับเนาะเป็นควายสาวฟันน้ำนมจูเนียร์มาห้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
สายประกวดครับห้อยก้อยมาเปิดแบงค์มานี่ครับ ถ่ายให้ว่าบักสมโองี้ซะเนาะห้อยก้อยเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
บักสมโองี้ครับตัวนี้บ่ต้องผิดหวังดอกพี่น้องสายประกวดงามๆเลยครับ โอ้ข้อไม่ห้อยก้อยข้อครึ่งใหญ่เถอะก้อย
ข้อไงค่ะตัวนี้
ก้อยเขาตำราเอาจูงวนเพิ่นมึงห้อยก้อยมันสิยางงามบ่ครับคุณครับ ป๊อดยาง กะงามเนาะพี่น้องเป็นแต่เขางานประกวดบ่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับป๊อดของงามๆครับพี่น้อง โอ้งามอีหลีครับพี่น้องยาวเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะ
เงาค่ะ
ลำชิงลำโตยาวครับเป็นควายสายประกวดฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับพี่น้อง บาทนี้ห้อยก้อยเปิดไว้ราคาเลยครับพี่
เปิดไว้69,000ค่ะ
69,000 บาทลูกสาวเจ้าเพชรลำโขงน้อยก้อย
แม่นค่ะ
ถ้าเดี๋ยวพี่น้องมันจะเข้ามาชมควายเดี๋ยวเขามาในห้อยก้อย
มาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะจะไปเมืองสวงสุวรรณค่ะ
เส้นไปเมืองสวงสุวรรณภูมิหลักที่ 13อยู่หน้าบ้านเล่นบ่ห้อยก้อย
แม่นค่ะตรงข้ามนาก๋วยเตี๋ยวเรือเลยค่ะ
อยู่บ้านนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่หน้าบ้านเนาะนี่ครับพี่น้องป้าดมื้อนี้เปิดแบงสองรายการสวยๆเลยห้อยก้อยมื้อนี้หนุ่มรอกับสาวสวยเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ป้าดของงามๆเลยครับพี่น้อง บ้านนี้ ห้อยก้อยเขาฝากเบอร์โทรหน่อยห้อยก้อยมื้อนี้
0963766140ค่ะ
0963766140ครับของที่สวยงามๆห้อยก้อยมาเปิดแบงค์มื้อนี้ครับ จุดเด่นตัวนี้ผมก็ว่า ผู้ที่อยากได้ควายไปเดินประกวดเขางานประกวดนะครับนี่ครับแนะนำเลยครับตัวนี้สูง140เป็นควายสาวฟันน้ำนมจูเนียร์ หน้ากระบาลเขาใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเบื้องหน้ากระบาลเขาเนี่ยค่อยๆเข้ามานี่ คุณครับเบื้องหน้ากระบาลเขาคุณครับ โอ้งามเลยพี่น้องจุดเด่นแข้งขาใหญ่หันตามาแล้วพี่น้องครับนี่ครับคุณครับ งามๆเลยพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำดีน้อยกว่าเนาะ เอาจุงวนพี่น้อยกว่าเฮามันจุงวนมึงรอบนึงเฮาก่อนสิจบคลิป แต่พี่น้องเบิ่งกันโดนๆนิดหน่อยครับวันนี้มีของบ่หลายรายการหรอกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยงามครับงาม เอาถอยคันนี้น้อยเฮา นี่ครับของเงี้ยๆยาวๆครับเอาฝากช่อง YouTube ด้วยก่อนเฮาวันนี้
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กับพ่องามเลยนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหอยก้อยได้ครับ 0963766140 ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ ของงามๆครับพี่น้อง โอ้งามดีครับความ ลำโตยาวหนาลึกครับเขาข้อดี หลังปลาบูข้อปลาเข็งเขาตำราเลยครับกล้วยตัวนี้พี่น้องพี่น้อง